Välkomna allihopa! Idag jag har fått min utbildning hos Magic Academy i Bangkok. Jag vill att ni skulle komma in prova. Jag har tagit en lång utbildning med en väldigt professionell här i Bangkok. Välkomna allihopa och prova en ny metod hos mig, Exotic Sven i Sverige, Nässjö ค่ะ
ทุกคนครูหนิงคลอดลูกสาวที่สวีเดนเป็นเทรนเนอร์สอนแล้วนะคะ ไปสอนวิชาอะไรคะ นะคะอ่ะลูบผมค่ะ
hair spa ของเวียดนามค่ะ
ค่ะ Head and Shoulder
Head and Shoulder ด้วยค่ะ แล้วก็ Facial Face ด้วยค่ะอาจารย์
ทุกอย่างเลยครบ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็แก้การออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะเป็นไงเรียน2
ใช่ค่ะ
วัน 1 คืน
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ที่
ขนาดมีประสบการณ์มาแล้วเห็นท่านวดอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อึ้งเลยค่ะ ก็มีหลายท่าที่เราไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยเห็นนะคะ อาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์
คนสวีเดนมีเฮแล้วนะคะ มีที่เรียนเทคนิคแบบเข้มข้น แล้วก็เจาะลึกจริง
ค่ะ
ๆ แม้กระทั่งนวดศีรษะนี่บอกได้เลยว่าผสมผสานมาหลายกลยุทธ์มาก แต่ว่าออกมาเป็นผ่อนคลายเป็น
ใช่ค่ะ
sleep salon สไตล์เวียดนามเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่อยู่ฤดูหนาวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากสปาผมแบบอุ่นๆ นวดศีรษะ
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะ
แล้วก็คนที่เครียดคนที่นอนไม่หลับ หรือว่าคนที่ทำงานหนักนะคะ
อืม
โดยเฉพาะพวกเราคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทำงานกันเยอะมาก อยากให้ลองมา test ดูนะคะสปาสไตล์เวียดนามค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่
ร้านอะไรคะ
Exotic Well ค่ะ ที่เมือง Nässjö นะคะ ประเทศสวีเดนค่ะ เปิดสอนแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์หรือทุกคนในยุโรปสามารถบินมาได้เลย เรามีที่พักให้เหมือนกันกับที่สถาบันที่นี่เลยค่ะ
นี่บอกแล้วว่าลูกศิษย์ครูหนิงนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถแบ่งปันวิชาแล้วก็support ดีเหมือนสถาบันหลักเลย Danke schön <laughs> ภาษาเยอรมัน
Tack så mycket! Välkomna!
Welcome เจอกันนะคะ
Welcome!